ฮัลโหลสวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมี Channel เนาะวันนี้เราอยู่กันที่เชียงใหม่นะครับ วันแรกก็ วันนี้เดี๋ยวจะพามารีวิวโรงแรมแรกที่เรา มาค้างที่เชียงใหม่นะครับ เป็นโรงแรมชื่อว่า POR Thapae Gate นะครับ นี่ โรงแรมจะ อยู่ตรงถนนคนเดิน เชียงใหม่เลยนะครับ เรามาวันนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะ ถนนคนเดินก็จะอยู่ ตรงนี้เลย สามารถเข้าออกได้ ตรงนี้ก็จะเป็น ด้านหน้าโรงแรมนะครับ โอเค เดี๋ยวเราพาเข้าไปดูบรรยากาศภายในโรงแรมกันดีกว่า นี่นะครับ ห้องเราจะอยู่ ห้องนี้ มองออกไปก็จะเห็น ดอยสุเทพแล้วก็เห็นตลาดทั้งหมดเลย เนาะ ไปเดี๋ยวพาเข้าไปดูโรงแรมกัน โอเค มาพาทุกคนเข้ามาดูในห้องนะครับ อันนี้ก็เป็น กระจก แปรงฟันข้างนอกนะครับ อยู่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับ เข้ามา หลังจากตรงนี้ก็ เดี๋ยวขอปิดทีวีกัน โอเค ตัวนี้เป็น ด้านหน้าของห้องเนาะ เข้ามาก็จะเป็น สวิตช์ไฟเปิดแอร์แบบคีย์การ์ดอยู่ตรงนี้นะครับ ห้องจะอยู่ตรงนี้ นี่จะเป็นกระจกกั้นนะครับ เตียงจะเป็นเตียงเดี่ยวเนาะ นี่นะครับ ให้ทุกคนดู นี่จะเป็น ผ้าเช็ดผม รองเท้านะครับ แล้วก็ มีชั้นวางของจะเป็นตู้เย็น ตู้เย็นตรงนี้น้ำข้างในเรากินได้หมดเลยนะครับ อันนี้ช็อกโกแลตไม่เกี่ยว แล้วก็โค้ก เราก็ทานได้หมด ช็อกโกแลตอันนี้ซื้อมาเป็นของฝากครับ ซื้อมาเอง ไม่ใช่ของโรงแรมนะครับ โอเค น้ำทานได้หมด อันนี้เป็นถังขยะนะครับ พามาดูโต๊ะเครื่องแป้งจ้ะ อยู่ตรงนี้มีไดร์เป่าผมให้นะครับ แล้วก็ มีตู้เซฟอยู่ตรงนี้ อันนั้นจะเป็นกระจกพอมองเข้าไปฝั่งนี้นะครับ ห้องก็จะประมาณนี้เนาะ นี่นะครับ เตียงคือ นุ่ม สบายนะครับ หมอนคือนุ่มมากทุกคน โอเค มาดูด้านวิวด้านนอกนะครับ เปิดม่านมาเนาะ นู่นทุกคนเห็นไหม วิวดอยสุเทพนะครับ นี่ตอนเช้ามาตื่นมาน่าจะฟินน่าดูเลย นี่เป็นวิวกระจก แล้วก็ ตรงนู้น จะเป็นถนนคนเดินนะครับ เขาจะเริ่มปิดถนนตอน 4 โมงเย็นเนาะ แล้วก็ด้านล่างจะเป็นสระว่ายน้ำตรงนี้ สามารถลงเล่นน้ำได้แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าจะเล่นก็คือต้องจองก่อนณตอนนี้นะ แต่ว่าถ้าทั่วไปก็คือสามารถลงเล่นได้เลย นี่คือบรรยากาศภายในห้องพักนะครับ เดินไป ไม่ถึง100 เมตรก็น่าจะถึงตลาดแล้ว ใกล้ตลาดถนนคนเดินมากๆนะครับ ที่ชอบที่สุดก็คือ วิว ดอยสุเทพ คือเห็นหมดเลยทุกคน นี่ โอเค เดี๋ยว จะ ลงไป รีวิวบรรยากาศข้างล่างให้ดูเนาะว่าสระว่ายน้ำมีประมาณไหน แล้วก็ ข้างล่างมีอะไรบ้างนะครับ อาหารเช้ามีอะไรบ้างเนาะ เดี๋ยวลงไปเจอกันข้างล่างเลยไป โอเคมา ด้านหน้าโรงแรมก็อันนี้ก็จะ จอดเป็นจักรยานหรือว่ามอเตอร์ไซค์ก็ได้นะครับ ใครที่เช่ามอเตอร์ไซค์มา แล้วก็น่าจะจอดรถ ใหญ่ได้นะครับ ด้านหน้าของโรงแรมเนาะ อันนี้เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในโรงแรมกันดีกว่า อันนี้เจอ เจ้าของโรงแรมนะครับ ฮัลโหล สวัสดีครับ น้องไม่เล่นด้วยป่ะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูในโรงแรมนะครับ ตอนนี้ประมาณ 5 โมงเย็นเนาะ ที่เราออกมาถ่ายตรงข้างหน้า บรรยากาศก็จะประมาณนี้ เข้ามาตรงนี้ก็สามารถ นั่งทานอาหารได้นะครับ แล้วก็ด้านหน้าตรงนี้เป็นสระว่ายน้ำเนาะ นี่ สระว่ายน้ำไม่แน่ใจว่าตอนเย็นจะมี ไฟหรือเปล่า เดี๋ยวถ้ามีเดี๋ยวจะถ่ายไปฝาก นะครับ นี่ มองเห็นโรงแรมทั้งหมดเลย โอเค ไป เข้ามาดูอีกอย่างหนึ่งที่ชอบของ ที่นี่ก็คือ จะเป็น มุมนี้นะครับ นี่ มุมนี้จะเป็นเครื่องดื่มที่เป็นน้ำเปล่าเนาะ ก็คือสามารถ หยิบทานได้เลย แล้วก็จะมี ตัว ผลไม้นะครับ อันนี้ไว้รอให้เราได้ทานได้ตลอดเลยนะครับ ตัวนี้ โอเค ป่ะ ไม่แน่ใจว่าอาหารเช้าน่าจะอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามา รีวิวให้ดู แล้วก็อันนี้ก็ เปิดไว้ตลอดนะครับ สามารถทานได้เลย โอเค นี่เราก็มาเจอน้องอีก ตอนนี้น้องนอนไปแล้วนะครับ ช่วงเวลาพักผ่อน ของนาง โอเค เดี๋ยวพาไปดู มุมสระว่ายน้ำ กับตัวลิฟต์ขึ้นโรงแรมจะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ นี่เนาะ ตอนนี้นึกว่ามันเป็นสระว่ายน้ำอีกอันหนึ่งนะ ถ้ามองมาจากไกลๆ ก็ฝั่งนี้จะเป็น มุมสระว่ายน้ำเหมือนกัน นะครับ นี่ นี่นะครับ สามารถลงมาเล่นได้สระเปิดถึง2 ทุ่มเนาะ อันนี้คือต้นอะไรอ่ะ <laughs> ไม่แน่ใจ โอเค ค่ะ เดี๋ยว ห้องพักจะมีทั้งหมดเลยเป็น4ชั้นนะครับ เนาะ ราคาก็แล้วแต่แตกต่างกันไปนะครับ มุมนี้ทั้งหมดเลยนะครับ จะมองเห็นดอยสุเทพหมดเลย กับห้องที่เราพักนะครับ โอเค เดี๋ยวเราพาเดินออกไปตรง ตลาดดีกว่าเนาะ โอเคปะเดี๋ยวเราพาออกไป ตรงตลาดกันนะครับ เดินออกมาตรงนี้ก็ คือแบบ ใกล้มากๆอ่ะ นี่นะครับ ป่ะ นี่นะครับคือ เดินมาถึงตรงนี้เราก็ถึงตลาดเลย โรงแรมจะอยู่ตรงถนนราชดำเนินซอย3นะครับ ตรงนี้ ตลาดเริ่มตั้งแต่ 4 โมงเย็นนะครับ ตอนนี้เดินไปทางสุดทางนู้นก็จะเป็นโรงแรมที่เคยรีวิวนะครับเป็นยูเชียงใหม่เนาะแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็น ประตูท่าแพนะครับ นี่ ตอนนี้ก็ประมาณ 6 โมงเย็นนะครับ คนก็กำลังเดินมาแล้ว ไปเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายประมาณแค่นี้นะคะเพราะว่า คนเริ่มเยอะแล้วเนาะ นี่นะครับบรรยากาศ ของถนน เดินไปฝั่งนู้นฝั่งนี้ฝั่งข้างหลังเราก็จะใกล้หน่อยแต่ว่า เดินไปข้างในลึกๆตรงนู้นเลย ก็จะมีของขายเยอะมากแล้วก็แยกออกเป็นซอยต่างๆซอยนั้นก็จะไป วัด นะครับ มีวัดอยู่ตรงนั้นด้วย เนาะ โอเคคลิปนี้น่าจะประมาณนี้นะครับ ใครมาพักที่โรงแรม พอนะครับก็สามารถจองได้เลยเนาะ ตอนนี้ห้องก็รีวิวเรียบร้อยครบหมดแล้ว แล้วก็ตลาดอาจจะไม่ได้ รีวิวให้ดูนะครับเพราะว่าคนมันเยอะเนาะ คลิปนี้น่าจะประมาณนี้ ไปละครับบ๊ายบาย
Be your girl. Do you like me? Do you like me, my boy? I wanna be.